เวลาใกล้สิ้นปีแบบนี้นะครับนักลงทุนทุกคนนะครับที่ลงทุนในตลาดหุ้นเขาจะเปรียบเทียบพอร์ตหรือว่าดูผลตอบแทนของพอร์ตตัวเองนะครับเพื่อเช็คว่าความสามารถของเราเก่งขึ้นแค่ไหน หรือว่าผลตอบแทนปีนี้ของเราได้เท่าไหร่ ชนะตลาดหรือเปล่า หรือว่าเป็นไปตามเป้าหมายไหม นี่เป็นสิ่งที่เราทุกคนควรทำทุกๆ สิ้นปีนะครับเพื่อดูพัฒนาการหรือว่าความสามารถในการลงทุนของตัวเองครับเวลาวัดผลตอบแทนนะครับอย่างแรกเนี่ยนักลงทุนส่วนใหญ่ก็จะวัดกับผลตอบแทนของตลาดนะครับนั่นคือเซ็ตหรือว่าดัชนี index ของตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะครับวิธีเทียบในแต่ละปีก็คือวันที่เริ่มต้นปีกับวันสุดท้ายที่ตลาดปิดนะครับของปีนั้นๆเราจะเช็คได้ว่าผลตอบแทนของตลาดหลักทรัพย์คือเท่าไหร่นะครับสิ้นปี 2562 ที่แล้วนะครับดัชนี index เนี่ยจบที่ 1,579 จุดนะครับเราจะเริ่มนับจากตรงนั้นเป็นค่าเริ่มต้นนะครับและวันล่าสุดที่ผมดูดัชนี index ดัชนี index เนี่ยปิดที่ 1,424 นะครับถ้าเทียบ 2 จุดนี้ณตอนที่ผมถ่ายคลิปตลาดติดลบไป 9.81% นะครับนั่นหมายความว่าผลตอบแทนของตลาดปี 63 ณ วันที่ผมคิดเนี่ยก็คือติดลบไป 9.81 สิ้นปีแบบนี้ผมก็จะมาเช็คพอร์ตตัวเองทุกๆ ปีนะครับว่าข้อ1นะครับผลตอบแทนเนี่ยชนะตลาดได้ไหม ข้อ 2 ผลตอบแทนเป็นไปตามที่เราคาดหรือเปล่าผลตอบแทนที่ผมหวังต่อปีก็คือ 10-12% ช่วงนี้นะครับต่อปีแล้วก็มาดูผลลัพธ์อีกทีหนึ่งว่าเราทำได้ตามเป้าหรือเปล่าถ้าเกิดว่าถึงเพราะอะไรถึงเพราะเราเก่งขึ้นหรือว่าถ้าเป็นกรณีที่ไม่ถึงเนี่ยเราพลาดอะไรไปหรือเปล่าเราก็จะได้เช็คจากตรงนี้นะครับพอร์ตที่ผมลงทุนเองนะครับที่ไม่ใช่กองทุนตอนนี้มีอยู่2พอร์ตหลักๆนะครับนั่นก็คือพอร์ตแรกนะครับเป็นพอร์ต DCA ที่ผมทำให้ทุกคนดูเพื่อเป็นกรณีศึกษากับอีกพอร์ตนึงเนี่ยผมไม่ได้ DCA แบบนี้นะครับการเก็บเงินเหมือนกันแต่ว่าถ้าเป็นพอร์ตหลักเนี่ยผมจะซื้อในจังหวะที่ราคาหุ้นถูกเท่านั้นนะครับการลงทุนแบบ DCA เราแค่เช็คว่าหุ้นดีไหมแล้วก็ DCA เพื่อเก็บสะสมหุ้นไปเรื่อยๆนะครับแต่ว่าการลงทุนที่เป็นแบบพอร์ตหลักของผมเนี่ยต้องใช้ความรู้เยอะกว่าเพราะฉะนั้นผลตอบแทนมันจะต่างกันขนาดไหนเนี่ยเดี๋ยวผมไปรีวิวให้ดูครับ เริ่มกันที่พอร์ตแรกนะครับพอร์ตแรกของผมนะครับเป็นพอร์ต DCA ที่ผม DCA มาให้ทุกคนดูนะครับผลตอบแทนณตอนนี้นะครับก็คือวันที่ผมถ่ายคลิปเนี่ยผลตอบแทนอยู่ที่ 4.26% เดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูนะครับปันผลมาอีก 0.82% นะครับก็รวมกันเนี่ย ปรากฏว่าพอร์ตของการ DCA เนี่ยผลตอบแทนปีนี้ก็คือ 5% ถ้าถามว่าทำไมผลตอบแทนหรือว่าปันผลมันไม่ถึงนะครับเพราะว่าตอนที่ผมเริ่ม DCA นะมันเป็นกลางปีพอร์ตของผมเนี่ยที่ DCA เนี่ยครึ่งปีแรกมันขึ้น XD ไปแล้วนะครับเราก็เลยได้ปันผลแค่ครึ่งหลังนะครับมันก็เลยได้ไม่เต็มแต่ถ้าใครเริ่มต้น DCA มาตั้งแต่ต้นปีนะครับมันก็มีสิทธิ์ที่จะถึง 3-5% เฉพาะปันผลนะครับ แต่ว่าพอร์ตของผมเนี่ยเริ่ม DCA ให้ทุกคนดูตอนกลางปี มันก็เลยไม่ได้ผลตอบแทนเยอะนะครับ มันจะได้แค่ครึ่งเดียว ผลตอบแทนของพอร์ต DCA ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็แบบที่ทุกคนเห็น ตอนนี้นะครับ ตลาดติดลบไป 9.81% แต่พอร์ตของเราบวก 5% แบบนี้ก็คือเราชนะตลาดนะครับ การลงทุนเนี่ยแค่ชนะตลาดได้ทุกปี หรือว่าชนะบ้างแพ้บ้าง แต่ภาพรวมเนี่ย ให้เราชนะหลาย ๆ ปี เราก็จะสามารถลงทุนเพื่อให้เงินไปถึงเป้าหมายของเราได้นะครับ และทีนี้เรามาดูกับพอร์ตหลักนะครับ DCA เอยกองทุนเอยแบบเนี้ยผมลงทุนแค่ประมาณ ไม่ถึง 10%นะครับ แต่ว่าพอร์ตหลักของผมเนี่ยน้ำหนักก็คือ 90% ของเงินลงทุนทั้งหมด ทีนี้เรามาดูพอร์ตหลักกัน พอร์ตหลักของผม หุ้นจะถูกแบ่งออกเป็น 2 ประเภทนะครับ ก็คือหุ้น growth stock หุ้น growth stock ก็คือหุ้นที่เติบโตไวแต่ว่าปันผลอาจจะน้อย กับ อีกครึ่งหนึ่งก็จะเป็นหุ้นปันผลที่ผมถือเป็นหุ้นระยะยาว หรือว่าหุ้นที่จะถือในพอร์ตจนกว่าบริษัทจะไม่ดีนะครับ ช่วงโควิดเนี่ยอย่างที่ผมเคยบอกไปนะครับว่าถ้าตลาดตกแรงๆเนี่ยถ้าไม่รู้จังหวะออกมันจะทำให้ขาดทุนเยอะ แต่ว่าช่วงโควิดนะครับผมดูท่าหรือว่าผมดูทรงแล้วแล้วก็วิเคราะห์ว่า หุ้นลงแน่นอน ผมก็เลย cut ทิ้งทั้งพอร์ตเลยนะครับ cut ทิ้งทั้งพอร์ตหมายความว่าผมขายหุ้นทิ้งหมดพอร์ตเลย เพื่อ ลงไปรอรับราคาข้างล่าง เพราะผมคาดเดาว่าตลาดจะลงและช่วงนั้นตลาดมันลงอยู่ มันมีบางตัวที่ขาดทุนเล็กน้อย แต่ก็มีบางตัวที่ผมตัดเพื่อทำกำไรเลยนะครับ ในช่วงมีนาผมก็เริ่มปั้นพอร์ตใหม่โดยแบ่งออกเป็นหุ้นปันผลครึ่งหนึ่งแบบที่ผมบอกแล้วก็หุ้นเก็งกำไรครึ่งหนึ่งในพอร์ตหลักของผมเนี่ยก็จะมีหุ้น 4 ตัวที่ทำกำไรได้ 50% นะครับของปีนี้ก็คือกำไร 100%เนี่ย4ตัวเลยนะครับ ก็จะมีตัวสุดท้ายที่ยังติดอยู่ในพอร์ตแบบที่ทุกคนเห็นอยู่ก็คือตัวที่บัน 100%ตัวนั้นคือตัวสุดท้ายนะครับ แต่ว่า 3 ตัวก่อนหน้านี้มันขึ้นไปถึง 100%แล้ว ผมก็คัดออกเลยคำว่าคัดออกหมายความว่าขายทิ้งไปเลยนะครับ เพื่อเอาเงินสดมาไว้ในพอร์ต ตอนนี้ผมก็มีเงินสดอยู่ประมาณ 30-40%นะครับ หุ้นที่เหลืออยู่ตอนนี้เป็นหุ้นปันผลทั้งหมดเลย หุ้นเก็งกำไรเนี่ยผมขายออกไปหมดแล้ว แต่ว่าตัวสุดท้ายที่เป็น 100%ที่ยังเหลืออยู่เนี่ย เพราะว่าหุ้นตัวนี้มันปันผลด้วย ผมก็เลยจะถือดูก่อนว่าราคาของเขาจะเป็นยังไง ผลรวมของพอร์ตหลักของผมนะครับ แบบที่ทุกคนเห็นตอนนี้ก็คือ 26% 26%เนี่ยเป็นหุ้นปันผล หมายความว่าเงินของผมโต 26% 26%เนี่ยผมก็ต้องไปรวมกับไอ้3ตัวก่อนหน้าใช่ไหมครับที่ผมทำกำไรไป 100%เนี่ย แต่ว่ากำไรที่ได้เนี่ยถ้าเทียบกับน้ำหนักพอร์ตมัน 50%นะครับ ผลรวมที่ได้ของปีนี้ก็คือพอร์ตของผมโต 76.94% ในปีเดียวนะครับ ที่ทำแบบนี้ได้ก็เพราะว่าปกติเนี่ยอย่างที่ผมเล่าให้ทุกคนฟังนะครับว่าพอร์ตของผมจะโตแค่ 10-12% นักลงทุนส่วนใหญ่หรือว่านักลงทุนระยะยาวเนี่ยเวลาที่ตลาดแย่ๆแบบนี้นะครับนี่เป็นช่วงเวลาที่ติด speed ให้พอร์ตหรือว่าเราควรทำกำไรได้เยอะกว่าปกติ ปีนี้ก็คืออย่างที่ทุกคนเห็นนะครับหุ้น 3 ตัวที่ผมซื้อนะครับดัชนี index ตอนที่ผมซื้อเนี่ยก็คือ 971 จุดนะครับคือช่วงมีนาที่เขาลงไปเยอะๆหุ้น 3 ตัวนั้นเป็นบริษัทที่ดีแล้วก็เป็นบริษัทที่ใหญ่ด้วยนะครับแต่ว่าหุ้นณตอนนั้นมูลค่าของเขาถูกเกินไป สมมุติว่าปกติราคาหุ้น100ใช่ไหมครับหุ้นของเขาอ่ะ ตอนที่ผมซื้อก็คือลดไปประมาณ 50% ซึ่งหุ้นณตอนนั้นมันถือว่าถูกผิดปกติ และจังหวะที่ควรซื้อหุ้นก็คือจังหวะที่คนอื่นกลัวนะครับนั่นเป็นโอกาสที่ทำให้ผลตอบแทนเนี่ยเยอะกว่าปกติ การซื้อหุ้นอย่างที่ผมบอกทุกคนไปนะครับว่าให้ซื้อหุ้นในวันที่หุ้นแดง ซึ่งตอนที่ 971 จุดเนี่ยเหมือนโควิดลงใหม่ๆ แล้วคนแบบ panic buy อารมณ์ของนักลงทุนเนี่ยแย่มากๆ เขากลัวขาดทุนหนัก เขาก็เลยเทขายออกหมดเลยทำให้ 971 จุดณตอนนั้น เป็นจุดที่ต่ำที่สุดของรอบนี้แล้ว หุ้นณตอนนั้นไม่ว่าทุกคนจะเล็งตัวไหนก็คือถูกไปหมดนะครับ แต่ว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยไม่กล้าซื้อ จะมีคนแค่ 1-3% เท่านั้นนะครับที่กล้าซื้อ ซึ่งผมก็เป็นหนึ่งในนั้น เพราะว่าผมไม่สนว่าดัชนีตลาดหุ้นจะเท่าไหร่ ผมสนแค่ว่าตัวที่ผมจะซื้อเนี่ยมันถูกไหม ซึ่ง 3 ตัวที่ผมเข้าเนี่ยผมชนะตั้งแต่ซื้อแล้วครับทุกคน มันก็เลยทำให้ผมได้กำไรเยอะ นี่ก็เป็นผลตอบแทนของพอร์ตหลักของผมนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ ผมจะสรุปพอร์ตให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็คือดัชนีตลาดเนี่ยจากท้ายปี 62 ต้นปี 63 เนี่ยจนถึงตอนที่ผมอัดคลิปเนี่ยตลาดติดลบไป 9.81% พอร์ต DCA ของผมก็คือได้กำไรประมาณ 5% ได้กำไรประมาณ 5% ก็คือชนะตลาด และพอร์ตหลักของผมเนี่ยได้กำไรไป 76.94% ก็คือชนะตลาดไปไกลมากเลยนะครับทุกคน ก่อนอื่นผมต้องบอกทุกคนตรงๆนะครับ ผมไม่ได้ลงทุนได้แบบนี้ทุกปีนะครับ แต่ว่าทุกครั้งที่มีวิกฤตเนี่ยผมจะทำกำไรได้เยอะกว่าปกตินะครับ เพราะว่า ในช่วงเวลาที่วิกฤตเนี่ยหุ้นมันถูกมากๆ ผมก็เช็คอย่างที่ผมเล่าให้ทุกคนฟังนั่นแหละครับว่าบริษัทดีหรือเปล่า งบการเงินตอนนี้เป็นยังไง โควิดมาแบบนี้ผู้บริหารเขาจะแก้ปัญหาโควิดของเขาอ่ะยังไงเพื่อให้บริษัทกลับมาเติบโตเหมือนเดิม ผมก็ไล่เช็คแบบนี้ไปทีละบริษัททีละบริษัทไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าจะ ได้หุ้นที่ผมมองว่าโอเค หุ้นเนี้ยเป็นบริษัทที่ดี แล้วก็ราคาของเขาต่ำมากๆ พอถึงเวลาที่ตลาดกลับมาเขาก็เลยดีดกลับมา 100% ทำให้ผมได้กำไรเยอะกว่าปกติ จากที่ผมเล็งไว้แค่ 10-12% 2 พอร์ตของผมเนี่ยก็คือใช้ความรู้ต่างกันนะครับ ถ้าจะเอากำไรแบบพอร์ตหลักที่ผมทำเนี่ย คำแนะนำของผมก็คือ เก็บเงินไปเรื่อยๆสมมติว่าผมจะเก็บเงินเดือนละ 5,000 ใช่ไหมครับเข้าในพอร์ตหลักของผม ผมก็เก็บ 5,000 เนี่ยยัดเข้าไปเรื่อยยัดเข้าไปเรื่อยก็คือจะเป็นเงินสดที่อยู่ในพอร์ตไปเลยนะครับเมื่อมีจังหวะค่อยซื้อหุ้น สมมติว่าพอร์ตหลักผมออมเดือนละ 5,000 ผมจะซื้อหุ้น 6 ตัว มันก็จะได้ตัวละ 10,000 ในปีนั้นๆ ผมก็เอา 10,000 นะมาซื้อทีเดียวเลยแบบนี้นะครับในจังหวะที่มันถูกมากๆ มันก็เลยทำให้ผมได้กำไรเยอะกว่าปกติ การแบ่งเงินจะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับพอร์ตหลักของผม การรีวิวก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับคนที่ดูจบแล้วนะครับ การบ้านก็คือให้ทุกคนไปดูพอร์ตของตัวเองนะครับว่า ผลตอบแทนตอนนี้เป็นยังไงบ้างชนะตลาดหรือเปล่า ในช่วงเริ่มแรกเนี่ยแค่ทุกคนชนะตลาดนั่นก็เพียงพอแล้วนะครับที่จะสามารถทำให้เราอยู่รอดในตลาดหุ้นได้นะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ